รถถัง T2300 เป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางการทหารที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน โดยมีจุดเด่นที่การออกแบบที่แข็งแกร่ง ทนทานและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อภารกิจในสนามรบที่ซับซ้อน T2300 ได้รับการออกแบบโดยทีมวิศวกรชั้นนำจากหลายประเทศร่วมกันพัฒนาโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างรถถังที่สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศที่ทุรกันดาร พื้นที่ป่าเขาหรือพื้นที่เมืองที่ซับซ้อนระบบอาวุธของ T2300 ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ทรงพลังที่สุดในโลกด้วยปืนใหญ่ขนาด 140 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงได้อย่างแม่นยำในระยะไกล ไม่เพียงแต่ปืนใหญ่เท่านั้น T2300 ยังติดตั้งระบบป้องกันตัวอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธนำวิถีจากศัตรูได้อย่างแม่นยำภายในเวลาเสี้ยววินาที โครงสร้างของ T2300 ทำจากวัสดุคอมโพสิตชนิดพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งสูง มีความสามารถในการดูดซับแรงระเบิดและลดแรงกระแทกภายในห้องโดยสาร ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือภายในรถถัง ระบบการขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบไฮบริดที่ให้กำลังแรงสูงและประหยัดน้ำมัน สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และยังสามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้ด้วยระบบขับเคลื่อนสะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งเหมาะกับภารกิจในพื้นที่ที่มีแม่น้ำลำคลองจำนวนมากเช่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในห้องโดยสารของ T2300 ถูกออกแบบให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยสำหรับลูกเรือ พร้อมด้วยระบบควบคุมที่ทันสมัย ซึ่งเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมกลางผ่านระบบสื่อสารไร้สายความเร็วสูง ลูกเรือสามารถเข้าถึงข้อมูลจากโดรนลาดตระเวนดาวเทียมและหน่วยรบอื่นๆ แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถวางแผนยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบทิศทางที่เชื่อมโยงกับ AI อัจฉริยะสามารถจำแนกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าแบบอัตโนมัติ T2300 ยังมีระบบป้องกัน EMP ที่ช่วยให้สามารถทำงานได้แม้ในสภาวะที่มีการโจมตีด้วยอาวุธแม่เหล็กไฟฟ้า ในด้านการรบ T2300 สามารถบรร